<coughs> จากที่นางสุชาดา ได้ อายุ 16 ปี นางก็ได้ ไป กับพ่อ พ่อก็ไป บูชา ในสถานที่รุกขสปะบูชาไฟ นี้ลูกสาวก็ไปด้วยครับก็ได้เห็น ต้น อชปาลนิโครธ ก็จึงได้ <coughs> อธิษฐาน ขอ พรสองประการ ประการที่หนึ่งคือให้มี สามีที่มีตระกูลเสมอกัน ประการที่สองก็คือให้ มีบุตร เป็นผู้ชาย คนแรก ก็เป็น ส่วนที่การที่เขา ปรารถนานางปรารถนา เมื่อสำเร็จผลแล้วนางก็ จึงได้ บวงสรวงเทวดา เทวดาก็ได้ ไม่ใช่ใครอื่นไกลวันนั้นก็เป็นวันที่ พระโพธิสัตว์ ได้ เสด็จมาประทับนั่ง ห่างจากที่บำเพ็ญทุกขกิริยา ก็ 5 กิโล องค์ก็ได้ นั่งแล้วก็ได้ มา นั่งอยู่ที่ใต้ต้นไทร นางสุชาดาให้คนใช้ไป ปัดกวาด ต้นไทร เมื่อ <coughs> คนใช้ไปเห็น ผิวพรรณวรรณะของ พระโพธิสัตว์เปล่งปลั่งอยู่สองครั้งก่อนตรัสรู้ แล้วก่อน ปรินิพพานก็มีสีดุจดังทอง จึงทำให้ นางคนใช้รีบกลับมาบอก นางสุชาดาว่าตอนนี้ เทวดารออยู่แล้วขอให้แม่เจ้ารีบเดินทางไปนำข้าวมธุปายาสไปถวาย นางจึงได้นำข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองคำไป แล้วก็ได้ ไปถวายพระโพธิสัตว์ ว่าข้าพเจ้าปรารถนา สองอย่างเมื่อสมปรารถนาข้าพเจ้าจะมาบวงสรวงเทวดา องค์ก็บอกว่า เราไม่ได้เป็น เทวดาเป็นมนุษย์ นางก็บอกว่าถวายองค์นั่นแหละ แล้วก็ได้ให้กำลังใจต่อพระโพธิสัตว์ว่า ความปรารถนา ที่ข้าพเจ้าปรารถนาและสำเร็จก็ขอความปรารถนาของ องค์นั้นได้สำเร็จเหมือนกัน จากนั้นนางก็ได้กลับมา ได้ ยก คนใช้ให้เป็นลูกสาว คนใช้ให้เป็นลูกสาวแล้วก็ได้ มอบสมบัตินี้ให้แก่ คนใช้ หรือว่าเป็นลูกสาว ก็ให้ลูกสาวนี้รักษาสมบัติ ในบริเวณนี้ นางก็ไปอยู่ที่พาราณสีก็ได้ฟังธรรมแล้วก็ได้ สำเร็จเป็นพระโสดาบันส่วนสามีก็ได้ สำเร็จเป็น พระโสดาบันเหมือนบาศกคนแรก ส่วน ลูกชายก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นคนแรกเหมือนกัน